สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ไปตลาดมาจ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งเงิน 2,000 ได้หยังแหน่ มาเบิ่งจ้า มาเบิ่งว่าของบ้านเพิ่นแพงกว่าบ้านเฮาส่ำใดเนาะ มาจ้า มาเบิ่งเลย เริ่มด้วยองุ่นเนาะจ้ะ องุ่นนี่หวานหวานเด้ องุ่นนี่ก็เท่าไหร่นี่ 40 บาทจ้ะ กิโลละเท่าไหร่ล่ะ กิโลละ 8 บาท กิโลละ 80 บาทจ้ะ เห็ดจ้า เห็ดนี่กี่บาท เห็ดนี่ 50 บาทจ้ะ เห็ดแพ็คนี่ 50 บาท ผักจ้า มีหยังแหน่ ผักกำละ 10 บาทบ้านเฮาจ้ะ ต้นหอมกำละ 10 บาทจ้ะ ก็มีต้นหอม มีผักบุ้ง ผักบุ้งกำละ 10 บาท มีฮอดหญ้า ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งจ้ะ สดๆ ผักชี พริกจ้า พริกแพ็คละ 10 บาทพอดี เอ้ย บ่แม่น พริก 5 บาท 95 แฮมนะจ๊ะเนาะ กะตก 60 บาทพอดี 59 บาทน้อยๆ กะคิดซะ 60 บาทเนาะ กล้วยจ้า กล้วยสามหน่วย กล้วยสามหน่วย 40 บาทจ้า กล้วยหอม กล้วยหอมเฮาเนาะ หมากพิลาจ้า หมากพิลาหน่วยหนึ่ง 20 บาทจ้า หมากแอปเปิ้ล สี่หน่วย มันก็แบบถูกแบบแพงก็มีเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมันสิแพงหน่อยนึง แต่มันก็รสชาติมันดีกว่าจ้ะ อันนี้ก็ 90 บาทจ้า สี่หน่วย 90 บาทไทยนะคะ เห็ดนี่จ้า เห็ดแชมปิญองบ่ อันนี้ 60 บาทจ้ะ ตะไคร้จ้า ตะไคร้จักหน่วย ก็จักหัว จักอัน ตะไคร้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหัว ตะไคร้จ้า จักบาทตะไคร้ จ้าละ 70 บาทจ้า 70 บาท ตะไคร้ แตง แตง 60 บาทจ้า แตง อันนี้หมากอีหยังบ่รู้ บ้านเฮาบ่มีเด้เนาะ คือหมากอื้อน้อยนี่ล่ะจ้า แซ่บๆ ลวกกินกับแจ่วกับป่นหวานดีคือหยังนี่ บ่รู้หมากหยัง คือหมากอื้อน้อยบ้านเฮา แล้วสิแกะให้เบิ่ง เป็นแบบนี้จ้ะ บ้านเฮาเอิ้นหมากหยังบุ 40 บาทจ้า แล้วก็จะเป็นไก่ อกไก่เนาะจ้ะเนาะ อกไก่นั่นแพ็ค 500 กรัม อกไก่ อกไก่อยู่ที่ 260 บาทจ้ะ 50 กรัม อันนี้ปีกไก่ ปีกไก่ โอ้ บ่แม่น 50 เด้อจ้ะ 500 กรัม <laughs> 500 กรัม เว้าผิด เว้าผิด อกไก่ 500 กรัมจ้ะ 260 บาทจ้ะ ปีกไก่ 500 กรัมคือกันจ้ะ ปีกไก่ 100 บาทค่ะ อันนี้น่องไก่จ้า น่องไก่ 500 กรัมคือกันจ้า 170 บาทค่ะ อะไรอีก แล้วก็มีปลา ปลาเพิ่นเอิ้นปลาอีหยังบ่นี่ ปลาอีหยัง มันจะปลาแดงบ่ เพิ่นเอิ้นปลาแดงเนาะ เป็นตัวแดงๆ นะ บ้านเฮาเอิ้นปลาแดงบ่ นี่จ้า 160 บาท โลละ 260 จ้ะ กุ้งจ้า กุ้งกะตัวใหญ่อยู่เด้ เบิ่งสิแกะให้เบิ่ง กุ้งไซส์นี่จ้า กุ้งเท่าไหร่ กุ้ง 200 จ้า กิโลละ 400 กิโลละ 400 บาทเฮา เนี่ยจ้ะ ปลาเหยาะเนี่ย 200 บาทจ้า แล้วก็ปลานิลจ้า ปลานิล ปลานิลตัวบ่ใหญ่ดอก ปลานิล ปลานิลสองโต จักบาทอะ ใส่ละราคา เอา เขาคือบ่ติดราคาปลานิลให้ อันนี้เด้ ปลานิล 60 บาทจ้า สองตัว ปลานิลสด โตประมาณนี้จ้า 60 บาท น้ำย้อยปกๆ อยู่ ล้างมือก่อน หมดหรือยัง แล้วก็มีอันนี้เดี๋ยวลืมอันนี้ นี่จ้ะ เขาเอิ้นอีหยังนี่ สะโพกบ่ สะโพกไก่บ่จ้ะ 140 บาทจ้ะ 500 กรัมคือกันจ้ะ นี่แหละของที่ได้วันนี้จ้า เบิ่ง แล้วก็มีครีมอาบน้ำ ครีมอาบน้ำ ครีมอาบน้ำเท่าไหร่ ใส่นอครีมอาบน้ำ เด็ดต่อ 200 พอดีจ้า ครีมอาบน้ำตัวนี้ หยิบได้ไซส์น้อยก็เอาไซส์น้อยนะ สิให้เบิ่งจ้า ของ 2,000 กับ 70 บาทนะจ้าเนาะ เงิน 2,000 บ้านเฮาได้หยังแหน่เบิ่ง นี่ล่ะจ้า กองอยู่นี่ล่ะ เงิน 2,000 ได้ส่ำนี่ล่ะจ้า ถามว่ากินได้โดนปานใดจ้า 2,000 นี่ ของกองเทิงโต๊ะนี่จ้า เงิน 2,000 กินได้โดนส่ำใดก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้าเนาะ หรือบางอย่างอาจสิบ่ถึงอาทิตย์ บางอย่างก็อาจสิประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้า กินคนเดียวจ้า อยู่คนเดียว ของบ้านเฮากับอยู่นี่นะจ๊ะนะ ก็บ่ได้ ก็บ่ถือว่าแพงเกินกันปานใดเนาะจ๊ะเนาะ บางอย่างก็แพงกว่าหน่อยหนึ่ง บางอย่างก็บ่เท่าใดจ้ะ พอถูๆไถๆได้อยู่จ้ะ เนาะ ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เผื่อบางคนทางบ้านเฮาเพิ่นอยากรู้ว่า ของอยู่ทางนี้แพงส่ำใด อยู่กินจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ อาหารอิหยังจั่ง ราคาส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ เอามาให้เบิ่งคร่าวๆเนาะจ้ะเนาะ เป็นบางอย่าง เปรียบเทียบบ้านเฮาเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง Moon Thai-life เมียฝรั่งดูไบนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงนะจ้ะเด้อ บ๊ายบาย สิไปเฮ็ดข้าวแลงกินแล้วจ้า หิวแล้ว